สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ที่ประชุมสภาการศึกษาเคาะประกาศกระทรวง ธนาคารหน่วยกิตชัดเจนครอบคลุมเชื่อมโยงทั้งระบบค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมสภาการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสภาการศึกษาที่ประชุมได้หารือร่างประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องแนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิตระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและการอาชีวศึกษาพศ ซึ่งการจัดการศึกษาแบบธนาคารหน่วยกิตหรือเครดิตแบงก์เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนในทุกระดับและประชาชนทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาสามารถนำผลการเรียนรู้และประสบการณ์การทำงานหรืออาชีพทั้งจากในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยมารับรองและเทียบโอนกันได้ ซึ่งตอบโจทย์นโยบายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในประเด็นลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองที่ระบุว่าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาพัฒนาการศึกษาผ่านระบบการสะสมหน่วยการเรียนรู้โดยผู้เรียนและประชาชนสามารถเรียนและทำงานไปได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งช่วยลดขั้นตอนและความซ้ำซ้อนในการศึกษาทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมยกระดับคุณภาพชีวิตและคุณภาพแรงงานให้พร้อมการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม และที่ประชุมครั้งนี้ได้เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิตระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและการอาชีวศึกษาพศ มีสาระสำคัญคือธนาคารหน่วยกิตจะส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่จำกัดอายุและคุณวุฒิเป็นการเชื่อมโยงการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยผู้เรียนสามารถลงทะเบียนสะสมหน่วยกิตในธนาคารหน่วยกิตสถานศึกษาที่ขึ้นทะเบียนมากกว่าหนึ่งแห่งได้และนำผลการเรียนรู้หรือผลลัพธ์การเรียนรู้จากการศึกษาการฝึกอบรมการรับรองมาตรฐานอาชีพและการสะสมประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากการฝึกปฏิบัติหรือการเรียนรู้จริงจากที่ทำงานระหว่างการศึกษามาเทียบโอนหน่วยกิตและสะสมในธนาคารหน่วยกิตได้ตลอดชีวิตเป็นสิทธิ์ของผู้เรียนและได้รับการคุ้มครองตามที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้การนำหน่วยกิตที่สะสมไว้ในธนาคารหน่วยกิตเพื่อไปใช้ในการศึกษาเพื่อรับคุณวุฒิการศึกษาให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ไปดำเนินการจัดทำประกาศเกี่ยวกับวิธีการ แนวทางและรูปแบบการศึกษาภายใน หกสิบ วัน นับจากวันที่ประกาศนี้มีผลบังคับใช้ และสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ทำหน้าที่เป็นธนาคารหน่วยกิตกลาง ทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน บูรณาการการดำเนินการของธนาคารหน่วยกิตพร้อมเร่งดำเนินการให้ทันปีการศึกษาที่จะถึงนี้ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเร่งดำเนินการภารกิจที่สำคัญ และมีผลกระทบต่อทุกคนทุกช่วงวัย ภายใต้สโลแกน เรียนที่ชอบ ทำงานที่ใช่ ใช้ชีวิตให้มีความสุข